สวัสดีทุกท่านนะครับในวันที่ 13 สิงหาคมนะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดและก็พระพรที่ได้รับจากการใช้เวลากับพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้านะครับ ในวันนี้มานาประจำวันนำเราอ่านด้วยกันจากพระธรรมอิสยาห์นะครับ อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 19 นะครับ เรื่องอัศจรรย์และก็เรื่องยิ่งใหญ่เสมอเมื่อเราอ่านอิสยาห์นะครับคือ อิสยาห์ถูกเขียน ก่อนสมัยเหตุการณ์ที่หลายอย่างจะเกิดขึ้นนะครับอิสยาห์เขียนตั้งแต่สมัยที่อิสราเอลรุ่งเรือง และรื้อฟื้นการกลับมานมัสการพระเจ้าแต่ว่าการกลับมานมัสการพระเจ้านั้นอาจจะไม่ได้ด้วยจิตวิญญาณที่ถูกต้องนะครับเขามีการกระทำหรือกิจกรรมที่เป็นการนมัสการพระเจ้าแต่หัวใจเขาไม่ได้ให้กับพระเจ้าจริงๆนะครับ อิสยาห์จึงพยากรณ์ล่วงหน้าเลยถึงการที่เขาจะตกไปเป็นเชลย และการเสด็จมาของพระเมสสิยานะครับคือพระเยซูที่พยากรณ์ถึงไว้ล่วงหน้าหลายร้อยปีมากนะครับ ลองอ่านตัวอย่างตอนนี้นะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าอิสยาห์เป็นตัวแทนที่พูดพยากรณ์ของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ อิสยาห์ 43 นะครับข้อ 11 ถึงข้อ 19เราคือพระเจ้าแล้วนอกจากเราไม่มีพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด เราแจ้งให้ทราบและช่วยให้รอดและเล่าให้ฟังแล้วก็ไม่มีพระเจ้าอื่นในหมู่พวกเจ้า และเจ้าทั้งหลายก็เป็นพยานของเราพระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เราเป็นพระเจ้ามิหนำซ้ำตั้งแต่นี้ไปเราก็เป็นพระองค์นั้นอยู่ไม่มีผู้ใดช่วยกู้จากมือของเราได้ เราประกอบกิจใดๆใครจะขัดขวางกิจการนั้นได้ พระเจ้าผู้ไถ่ของเจ้าองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเพื่อเห็นแก่เจ้าเราจะส่งไปยังบาบิโลนและเราจะนำเขาทั้งหลายลงมาเป็นผู้ลี้ภัยสิ้น คือพวกเคลเดียในกำปั่นที่เขาทั้งหลายเคยโห่ร้อง เราคือพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ของเจ้าเป็นผู้สร้างของอิสราเอลและเป็นกษัตริย์ของเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสร้างทางในทะเลสร้างวิถีในน้ำที่มีอานุภาพ ผู้ทรงนำรถรบ และม้ากองทัพและนักรบออกมาเขาทั้งหลายนอนลงด้วยกันและลุกขึ้นไม่ได้เขาทั้งหลายสูญไปและดับเสียเหมือนไส้ตะเกียง ตรัสดังนี้ว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิดเรากำลังกระทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือเรากำลังทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง คุณพระเจ้านะครับอิสยาห์กับพระเจ้าทำให้อิสราเอลคิดถึงเหตุการณ์ ในการสร้างชาติเขาใช่ไหมครับตั้งแต่เขาออกมาจากอียิปต์ คือการที่พระเจ้า สร้างทางในทะเลตอนที่โมเสสให้ทะเลแดงแหวกนะครับ แล้วก็ทำให้รถรบของอียิปต์กองทัพของเขา ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเวลานั้นแพ้เพราะว่าชนชาติที่ลี้ภัยและอพยพนะครับอย่างอิสราเอล เราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วนะครับอย่าลืมใช้คำถามของเราคิดไปด้วยกันนะครับ พี่น้องมีเวลาพี่น้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับอ่านสัก 2-3 รอบแล้วก็ลอง ดูว่าพระเจ้าสอนหรือแบ่งปันอะไรบ้างกับพี่น้องนะครับ คำถามข้อแรกนะครับคือจากวันนี้เนี่ยมีข้อไหนที่แตะใจนะครับเป็นข้อประทับใจหรือมีข้อไหนบ้างที่อยากจะเข้าใจเพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะเป็นข้อสงสัยนะครับ ไม่ว่าข้อประทับใจหรือข้อสงสัยเป็นสิ่งที่ช่วยเรานะครับในการสังเกต สิ่งที่พระเจ้ากำลังทำหรือลักษณะของพระเจ้าหรือบทเรียนที่พระเจ้าอยากจะสอนเรานะครับ ผมนะยังย้ำเสมอนะครับว่าอิสยาห์อ่านทีไรนะครับ ก็คิดถึงการครอบครองของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงอยู่เหนืออำนาจนะครับ ไม่ใช่แค่มีอำนาจเท่านั้นเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระเจ้าก็ยัง ดูแลให้เป็นไปตามน้ำพระทัย พี่น้องลองคิดง่ายๆก็ได้นะครับตั้งแต่สมัยอิสยาห์ที่พยากรณ์เรื่องพระเยซูไว้ ถ้าเหตุการณ์มันไม่เรียงร้อยตามลำดับ แบบเป๊ะๆนะครับจะมีกี่อย่างที่ผิดพลาดได้ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดทำให้แผนการ ผิดไปจากที่พระเจ้าวางไว้นะครับพระเจ้าไม่ได้ปรับแผนตามเหตุการณ์นะครับแต่พระเจ้าให้เหตุการณ์ทุกอย่างนั้น ประกอบกันขึ้นใช่ไหมเพื่อการดีที่พระเจ้าจะทำนั่นคือสิ่งที่เปาโลยืนยันด้วยนะครับในพระธรรมโรม นี้เขียนก่อนที่จะ บาบิโลจะขึ้นมีอำนาจ100 กว่าปีนะครับแล้วพยากรณ์ด้วยบอกเขาจะเป็นเชลยและกลับมาจากการเป็นเชลยนะครับ ดังนั้นพี่น้องลองคิดถึงคนอย่างดาเนียลที่ไปเป็นเชลยนะครับเมื่อเขาอ่านเขาก็ได้รับกำลังใจนะว่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเขาแต่พระเจ้าสงวนพวกเขาไว้โดยการนำเขาไปอยู่ในชนชาติบาบิโลนทำให้เขาได้อยู่ในบาบิโลนอย่างเต็มที่นะครับ ทุกวันนี้เราก็ เหมือนอยู่ในโลกที่เราเป็นเชลยเราอยู่ในบาบิโลนเหมือนกันขอให้เราอยู่อย่างสัตย์ซื่อเหมือนกันนะครับ อย่างที่ประทับใจในวันนี้นะครับ คือนอกจากพระเจ้าแหวกทะเลแดงแล้ว ก็สุดท้ายบอกใช่ไหมครับบอกว่า เจ้าไม่เห็นหรือเรากำลังทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทำสิ่งใหม่นะครับ สิ่งที่อัศจรรย์เกินความคิดความเข้าใจของเราอย่าตีกรอบหรือจำกัดพระเจ้านะครับพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง แต่เราไม่ได้รู้จักพระเจ้าทั้งหมดนะครับ ขอให้เราไว้วางใจในพระเจ้านะครับและอย่าให้ความคิดความเข้าใจของเราตีกรอบพระเจ้าไว้ เนาะมีข้อไหนที่แตะใจมีข้อไหนที่เป็นข้อสงสัยลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ นะข้อที่2คือจากพระคัมภีร์วันนี้เนี่ยเราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้พระคัมภีร์ยืนยันเองนะว่านอกจากพระเจ้าสูงสุดแล้วไม่มีพระอื่นใด พระอื่นๆนะครับเป็นพระปลอมใช่ไหมครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ครอบครองอยู่ ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงเบื้องปลายนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงพระเจ้าไม่ได้รับช่วงตำแหน่งและพระเจ้าไม่ได้ส่งมอบตำแหน่งนะครับแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ครอบครองอยู่ ตั้งแต่ก่อนมีโลกเกิดขึ้นมาและเมื่อโลกนี้สูญสลายไปพระเจ้าก็ยังเป็นพระเจ้าอยู่ พระคัมภีร์วันนี้นะครับยังยืนยันด้วยบอกว่า สิ่งที่พระเจ้าจะทำใครจะต่อสู้พระองค์ได้นะครับใครจะขัดขวาง กิจการของพระเจ้าได้ นั้นทางที่ดีที่สุดคือเราต้องมีส่วนร่วมในงานของพระเจ้านะครับอย่าให้เราเป็นคนที่ต่อต้านหรือฝืนงานของพระเจ้าเพราะว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าจะสำเร็จนะครับ คำถามข้อที่3นะครับคือจากวันนี้เนี่ยเราเห็นลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้างนะครับมีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา ผมชอบในข้อแรกที่ยกมามากนะครับข้อที่11นี้ ข้อ12นี้นะครับ เราแจ้งให้ทราบช่วยให้รอด เล่าให้ฟัง แล้วก็ไม่มีพระเจ้าอื่นใดในหมู่พวกเจ้าเจ้าทั้งหลายจะเป็นพยานของเรา ข้อนี้เลยนะครับที่ผมเห็นว่านี่เป็นลักษณะสำหรับมนุษย์ที่สำคัญ คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรา และพระเจ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลนะครับเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แจ้งสิ่งต่างๆให้เรารู้ล่วงหน้านะครับ และเป็นพระเจ้าที่ช่วยกู้เราด้วยเป็นพระเจ้าที่ช่วยให้รอด เป็นพระเจ้าที่บอกให้ฟังใช่ไหมครับเล่าให้ฟังอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงบอกเราล่วงหน้าทรงช่วยให้เรารอดนะครับ เราก็ต้องเป็นพยานของพระเจ้าว่าพระเจ้ามีจริงนะ พระเจ้าอยู่กับเรานะพระเจ้าทรงช่วยเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นคือพระเจ้า สร้างมนุษย์ให้ มารับรู้สิ่งที่พระเจ้าจะทำล่วงหน้า และให้เราได้เป็นพยานใช่ไหมครับถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า เจ้าทั้งหลายเป็นพยานของเรา นี่ขอให้เราเป็นพยานนะครับ ถ้าเรามีพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราอย่าท้อใจกับชีวิตนะครับอย่าสิ้นหวังอย่าหมดกำลังขอให้เรามีกำลังใหม่ในพระองค์แล้วคิดถึงความหวังใจว่าพระเจ้ายังเป็นพระเจ้าที่ครอบครองอยู่และพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อนะครับ อย่ามองแค่ที่สถานการณ์รอบตัวนะครับ ดาเนียลมองที่สถานการณ์รอบตัวคงท้อใจ อิสยาห์นะครับมองสถานการณ์รอบตัวเขาอาจจะเห็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอกแล้วไม่จริงใจในการนมัสการ แต่สำหรับเราใช่ไหมครับเป็นเหมือนอิสยาห์เป็นเหมือนดาเนียลขอให้เรามองที่พระเจ้าของเรานะครับที่เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อแน่นอน ถามข้อสุดท้ายนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้มีอะไรบ้างที่นำมาใช้กับชีวิตได้นะครับ และมีใครบ้างที่เราคิดถึงนะครับ จะให้เราได้คิดด้วยกันแล้วก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับคิดว่าวันนี้มีพระพรหรือมีบทเรียนอะไรบ้างที่พระเจ้ากำลังสอนเราอยู่จาก พระวจนะของพระองค์นะครับ เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าของอิสยาห์พระเจ้าของดาเนียล พระเจ้าในพระคัมภีร์เป็นพระเจ้าของเราด้วยพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นพระเจ้าที่ครอบครองและเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา ขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งต่างๆที่พระองค์ทำพระองค์แจ้งและบอกให้เรารู้ล่วงหน้าแล้วในพระคัมภีร์ ไม่ใช่เพื่อเราจะได้คาดเดาอนาคตแต่เพื่อให้เราได้ไว้วางใจว่าสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้พระเจ้ารักษาสัญญาแน่นอน และเรารู้พระเจ้าว่าสัญญาที่สำคัญที่สุดคือพระเยซูจะกลับมา สัญญาที่สำคัญที่สุดคือพระเยซูได้ชัยชนะแล้วชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมเมื่อเรามีพระเยซูอยู่กับเรา พระเจ้าช่วยให้เรามองผ่านสถานการณ์รอบตัวมองผ่าน สังคมรอบตัวแล้วมองไปที่ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าว่าให้เราเห็นว่าไม่มีใครต่อต้านไม่มีใครต่อสู้กับพระองค์ได้ ให้เราเดือนนี้ได้ไว้วางใจพระองค์เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังในวันนี้นะครับ ขอให้เราได้เป็นเหมือนอิสยาห์นะที่จะมีถ้อยคำแห่งความหวัง พูดถึงเรื่องพระเยซูก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาด้วยซ้ำไปนะครับ ให้เราได้เป็นเหมือนอิสยาห์ในชีวิตของหลายคนนะครับพูดเรื่องพระเยซูกับเขาก่อนที่เขาจะรู้จักพระเยซูซะอีกนะครับ วันนี้สวัสดีครับ